People ครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE ครับ วันนี้แอดมินจะพาทุกท่านท่องเที่ยวเชียงรายบ้านเฮานะครับ ท่านจะสามารถเที่ยวดอยตุง ดอยช้างมูบ ผาฮี้ ผาหมี และแม่สายได้ภายในวันเดียวครับ เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเส้นทางท่องเที่ยวโซนเหนือทิศตะวันตกครับ จุดที่เที่ยวจุดอะไรต่างๆนะ ถือว่าสุดยอดนะครับ เที่ยวได้ทั้งวันหนาวได้ทั้งปีครับผม ครับผมจากเส้นทางแอดมินลากมาให้ท่านดูจากท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายนะครับ ถ้าท่านออก 1418 ไปออกทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1ท่านอาจจะต้องผ่านตลาดบ้านดู่ด้วยผ่านม.ราชภัฏนะครับ ท่านไปชร5023 แล้วไปเลี้ยวที่ม.แม่ฟ้าหลวงเข้าทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1ถนนพหลโยธินแล้วตรงขึ้นไปนะครับ แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1149 ครับ เพื่อไปเที่ยวพระตำหนักดอยตุงก็ได้ หรือสวนแม่ฟ้าหลวงก็ได้นะครับ เมื่อมาจะมีทางแยกเป็น2สายนะครับ แนะนำให้ไป 1148 เพราะ 1388 จะค่อนข้างสูงชันมากๆคดเคี้ยวนะครับ เคยมีนายอำเภอหนึ่งของอำเภอแม่ฟ้าหลวงนะครับ เสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุที่นี่ด้วยนะ แนะนำให้ไปเที่ยวแวะจุดชมวิวกม.12 เสียก่อนนะครับ วิวก็งามเหมือนกัน มีกาแฟสดอะไรให้ดื่ม แล้วค่อยวก 1388 ขึ้นมาประมาณ 2 กิโลเมตร เพื่อมาชมสวนแม่ฟ้าหลวง แล้ววกกลับลงมานะครับ วิ่งมาก็จะเจอทางแยกนะครับ 1389 ขึ้นจุดสูงสุดของดอยตุงนะครับ ก็คือพระธาตุดอยตุงและจุดชมวิวดอยตุงแล้วกลับลงมานะจ๊ะ ช้างมูบฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบก่อนแล้วลงเนินนะครับ ผ่านด่านทหารพรานไป ไม่ให้ทหารพรานทหารดีๆนี่แหละครับ ลงไปด้านล่างครับ เที่ยวผาฮีลงไปผาหมีนะครับ ผาหมีเราก็จะวกเข้ากลางหมู่บ้านผาหมี ท่านจะไป 1149 ซ้ายไปถึงแม่สายก็ได้นะครับ ถ้าอยากมาแม่ฟ้าหลวงตามลงมาครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดอันตรายอีกที่หนึ่งแวะถนนตัดใหม่นะครับ ผ่าน ถ้ำหลวงและขุนน้ำนางนอน ตอนนี้ปิดอยู่นะครับ เขาจะเปิดเฉพาะฤดูแล้งเท่านั้นครับถ้าสมมุติท่านตรงไป 1149 ก็สามารถวิ่งสุดไปทะลุ 1290 นะครับ โรงแรมเบิร์ดปั๊มปตท.นั่นแหละครับ ถนนที่ ขวางนะครับ ละนอนลองตั้งลองติจูด ละติจูดนะครับ ที่สูงที่สุด ของภาคเหนือนะ หรือท่านจะแวะวิ่งไป 1149 ไม่มาถึงสี่แยกนี้จะวกเข้า พระธาตุดอยเวานะครับ เหนือสุดแดนสยาม ถนนสายลมจอยสันลมจอยอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปครับ ครับ เราเริ่มคลิปนี้จาก ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1หรือถนนพหลโยธินครับ ถึงแยกเลี้ยวซ้าย ไปทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1149 ครับ 1149 เส้นนี้จะไปทะลุ ถ้าวิ่ง 1149 อย่างเดียวนะครับ จะไปชนกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1นี่แหละ จุดตัดกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1290 นะครับกม.แรกที่จะไปนู้นไปสุดที่เชียงของนะครับ ผ่านเชียงแสนเชียงของเนาะวิ่งมาตรงเรื่อยๆ แนะนำให้ไป ตามที่บอกนะครับเลี้ยวขวาขึ้นเส้นทางเดิมครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1149 ครับ ถ้าไป 1388 จะชันมากๆนะครับ แต่อยากไปลองก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ ถนนตรงนี้คือขึ้นอย่างเดียวนะครับ ขึ้นขึ้นขึ้นต่อเนื่องประมาณ 3 กิโลเมตรก็จะ เราก็ไม่ขึ้นครับ เราไปแตะกันนิดเดียวเราก็ขวาเบี่ยงขวาออกไปทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1149 เช่นเดิม แล้วไปแวะจุดชมวิวก็ได้นะครับกม. 12 ครับผม ด้านขวาที่เราเห็นนะครับ มองขึ้นไปบนๆนะครับ ก็จะเป็น จุดชมวิวดอยตุงนะครับ ดอยตุงจะอยู่บริเวณพระธาตุวัดพระธาตุดอยตุงนะครับ มีตอนนี้มีทำจัดจุดชมวิวไว้อย่างสวยงามเลยแหละ จุดนี้ให้ส่งนะครับ ใช้เกียร์ต่ำนะครับ ช่วยส่งขึ้นเนินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถนนก็หลอกสายตาเหมือนกันจริงๆชันนะครับ แต่ว่าด้วยการออกแบบถนนดีนะ มันก็เลยดูว่าเอ้ยไม่ได้ชันมากมาย แต่จริงๆชันต่อเนื่องนะครับ ก็ระมัดระวังทั้งทางขึ้นทางลง แต่ถามว่าถ้าจะมาเที่ยวดอยตุง ผาหมีผาฮีผาหมีแม่สายอะไรต่างๆถ้าจะมาโซนเลาะชายแดนฝั่งทิศตะวันตกนะครับ เฉียงเหนือมาโซนเนี้ยนะ แนะนำให้ขึ้นจากดอยตุงแล้วไปลงแม่สายนะครับ ถ้าท่านจากแม่สายกลับขึ้นมานี่โหดกว่าก็คูณขึ้นไปอีกพอสมควรนะครับ อาจจะไม่ถึงเท่านึงแต่ค่อนข้างชัน เพราะว่าขึ้นเขาชันมากๆ แต่ตอนนี้ลงอย่างน้อยท่านก็แบบใช้เกียร์ต่ำช่วยลงได้เข้ามาถนนจะมาแตะกันนิดนึงครับ ก็ จุดนี้นะครับก็จะไปเชื่อมต่อนะครับ1388 ไปแตะเส้นเก่า พอเสร็จปั๊บนะครับ เราก็เลยจุดวัด ชมวิวมานะครับ เราก็ตรงเบี่ยงขวาออกไปแอดมินก็วกลงมาถ่ายให้ดูจากมุมมาจากพระตำหนักนะครับก็จะวิ่งผ่านลงมาเรื่อยๆตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1149 ระหว่างนี้ก็จะมีจุดชมวิวจุดพักเป็นระยะถ้าฤดูท่องเที่ยวนะครับรถนักท่องเที่ยวจะจอดกันมาถึงตรงนี้เลยนะแล้วก็จะมีรถบริการฟรีไม่จะว่าจะเป็นรถของเทศบาลเอ่ยของเจ้าหน้าที่ทหารเอ่ยอะไรต่างๆนะครับขวามือ 1389 นะครับวิ่งไปร่วม 10 กว่ากิโล 12 กิโลเลยนะครับถ้าจำไม่ผิดก็ ขึ้นไปจุด ชมวิวดอยตุงหรือแวะเที่ยววัดพระธาตุดอยตุงนะครับ แล้วก็โซนนี้นอกจากช็อตแรกตรงขึ้นเนินก่อนถึงจุดชมวิวกม.12 จุดนี้ก็เป็นจุดที่2ที่ต้องพึงระวังตรงนี้จะโค้งจัดเลยนะครับโค้งซ้ายโค้งขวาโค้งซ้ายโค้งขวามีแค่2โค้งนะครับ แล้วก็จะมีจุดหักมุมขึ้นดอยช้างมูบเท่านั้นเองนะถ้าเป็น1149โซนดอยช้างมูบก็น่าจะเป็นโซนที่ สูงที่สุดของทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1149นะครับหลุดจากดอยช้างมูบปั๊บนั่นก็ลงไปดอยผาฮี้นั่นก็จะเป็นโซนลงแล้วนะครับ อาจจะสังเกตว่าโค้งโค้งและทำความเร็วไม่ได้ครับเพราะว่ามันแอบขึ้นเนินเรื่อยๆดูมุมกล้องนะครับแอบขึ้นเนินเรื่อยๆเรื่อยๆรถมาได้หมดครับอีโคคาร์ก็มาได้อะไรก็มาได้ถ้ามาโซนนี้จะลดความเหนื่อยล้าถ้ามาจากโซนแม่สายได้ค่อนข้างเยอะถนนเส้นนี้นะครับถ้าเที่ยวกันจริงๆก็คือ1วันเต็มๆตั้งแต่เช้ามืดยันค่ำเลยถ้าท่านตะแวะจุดที่จะต้องเช็คอินและที่ขาดไม่ได้นะครับทุกที่หลงทางไปยังไงโผล่ที่ไหนก็มีร้านกาแฟให้ดื่มเพราะเชียงรายเป็นเมืองกาแฟวิ่งมาสักครู่ถนนซ้ายมือนะครับเป็นถนนเลาะ เขตชายแดนนะครับ ประมาณนั้นเราไม่แวะนะครับเราตรงไปเลยเอวนะก็จะสังเกตว่า รถจะค่อยๆไต่ไปตาม1149ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับสักครู่ก็จะไปเจอจรดถนนที่1389ทะลุลงมานะครับแล้วมันจะโค้งโค้งนะระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับถนนจะค่อนข้าง ขึ้นต่อเนื่องจริงๆนะครับแอบขึ้นแอบโค้งโซนนี้เป็นโซนที่2ที่ต้องระมัดระวังในถนนเส้นนี้นะครับถ้าไม่เห็นอะไรไงก็บีบแตรตรงนี้จะกว้างหน่อยนะครับพอถึงสวนแม่ฟ้าหลวงหลุดลงไปอันนี้เริ่มแคบละนะครับโซนนี้ก็จะ นี่กว้างแล้วนะครับกว้างขึ้นมา นิดหน่อยนะตรงนี้ก็จะโค้งแบบสุดๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าใครขึ้นไปดอยตุงลงมาก็จะมาตรงนี้นะครับท่านสามารถแวะเข้าไปได้นะครับไปกลับก็ร่วม25กิโลลงมาสักแป๊บหนึ่งก็จะมาเจอสวนแม่ฟ้าหลวงแล้ววิ่งไปอีกนิดหน่อยนะครับก็ตรงนี้เป็น signature นะครับจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งต้องแวะนะครับ ก็ เป็นจุดชมวิวฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบนะตรงนี้ก็จะมีร้าน อาหาร มีอาหารเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นร้านสวัสดิการของเจ้าหน้าที่ ประมาณนี้ก็มีเมนูทั้งร้อนทั้งเย็นนะครับเสร็จปุ๊บผ่านมาด้านซ้ายก็จะเป็นค่ายทหาร ของประเทศเพื่อนบ้านนะครับเมื่อก่อนก็จะเดินก่อนที่เขามีสงครามกับชนกลุ่มน้อยนะก็จะยืนเข้าเวรกันขึงขังแต่ตอนนี้ก็คือจะเงียบสงบเลยนะครับถนนก็จะติดถ้าท่านเปิด GPS ก็จะเห็นเส้นดำขีดเลาะกับถนนเราไปเลยนะครับ ประมาณนั้น ก็จะเลียบไปวิ่งเลาะเขตชายแดนนะครับซ้ายมือก็เสาไฟนี่ก็คือชายแดนเลยนะครับเสาไฟซ้ายนะส่วนเสาฝั่งขวาเนี่ยถ้าโซนเสาไฟบางทีกระโดดไปอยู่ซ้ายกระโดดไปอยู่ขวานะครับก็คือ ชายแดนอยู่ด้านซ้ายเด้อพี่น้อง วิ่งลงมาสักครับ จุดนี้เป็นจุดที่พึงระมัดระวังจุดที่3นะครับ จุดที่มันโค้งหักศอกประมาณ4ขยึกนะครับ 3-4 ขยึกลงมาแล้วก็ก่อนจะเข้า บ้านผาฮีนะครับ ก็จะกึดให้สัญญาณนะครับพอดี เสียงลมมันมากแอดมินก็ตัดออกมาท่านจะได้ไม่ได้ยินเสียงแตรนะครับ ช่วงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ มีทหารทุก 200 เมตรนะครับ มองตาถึงตานะครับ เดินลาดตระเวนตลอด นะ ก็ ปลอดภัยครับ แต่ว่าก็ถูกลุกล้ำด้วยธรรมชาตินะครับ กิ่งไม้ใบไม้ขอคืนพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ จะสังเกตว่าโค้งหักมากๆ แล้วก็ไม่เห็นฝั่งที่สวนขึ้นมานะครับ หักอย่างเดียว หักแล้วหักอีกจนมาถึงป้าย บ้านผาฮีวิวก็จะเวิ้งว้างสวยงามนะช่วงเช้าๆหรือช่วงฝนตกเนี่ยฟินมากๆรถมาได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะฝั่งขาขึ้นหรือฝั่งขาลงจะมาจากด้านไหนก็แล้วแต่ โซนที่ปลอดภัยแนะนำให้มาก็คือมาจากด้านนี้นะครับ ลงมาเรามาแวะถ่ายภาพ ที่ผาฮีแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมีที่พักมีโฮมสเตย์มีรีสอร์ทมีอะไรเยอะแยะมากมายนะมาให้ทุกท่านได้ชมเมื่อก่อนนี้สมัยแอดมินมาแรกๆไม่มีใครรู้จักเลยนะครับ ก็ จะดีใจที่มีส่วนที่จะให้ทุกคนรู้จักกับ ผาฮีนะครับ น่าจะเป็นคลิปที่10กว่าคลิปแล้วมั้งนะครับ ที่มาตั้ง 4-5 ปีที่แล้วนะครับ เสร็จปุ๊บเรากลับออกมาจากผาฮีครับ ถ้าซ้ายจะขึ้นดอยตุงครับ เราขวาจุดนี้ก็ยังลงดิ่ง 3-4 ช็อต 4 ช็อตนะครับ ก็ขอให้
โอ้
ระมัดระวังนะครับ ก็จะมีร้านค้าร้านขายเปิดขึ้นมาอีก
เราปูไข่ให้ได้อยู่
เยอะแยะนะครับ คุณแม่เขาหรือว่าคุณลูกก็ตื่นเต้นเห็นร้านใหม่ๆนะ
อ้าวตรงนี้ก็มี
หลังจากนั้นก็จะวิ่งบนสันเขาไปเรื่อยๆนะครับด้านซ้ายสังเกตไว้นะครับ
รู้สึกว่าแบบ ร้านเปิดใหม่เยอะแยะเลยเนาะ
ซ้ายมือท่านคือประเทศเพื่อนบ้านนะ
โฮมสเตย์
ขวามือหรือบนถนนเนี่ยวิ่งบนฝั่งบ้านเรานะครับ ส่วนการปักเขตแดนปักอะไรต่างๆก็ยังไม่ได้แบบ เป็น 100% อะไรยังไง เอาเป็นว่าวิ่งไปตามเส้นดำไปแล้วกันถนนไปยังไงเราก็ไปอย่างนั้นนะครับ ตามนั้น แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทหารนะครับ ก็อยู่ทุก 200 เมตร อยู่ตามมุมตามจุดนะครับแอดมินก็พยายามตรงไหนที่เป็นจุดเจ้าหน้าที่อยู่แอดมินก็พยายามจะตัดออกนะครับ อาจจะกระโดดจะกระเด้งมั่งต้องขออภัย แต่เอาให้ทุกท่านได้เห็นภาพเห็นไอเดีย พอที่จะมาเที่ยวได้แบบสนุกสนานและปลอดภัย พอที่จะ วางแผนในการเดินทางได้นะครับ จาก ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1นะครับ มาดอยตุงก็ตีซะ20 กว่ากิโลนะครับ จากดอยตุงมาผาฮีก็ประมาณ10 กว่ากิโลนะครับ จากผาฮีลงมา แม่สายไม่ลงมาผาหมีนะครับ ก็ประมาณ10 กว่ากิโลประมาณนี้โดยประมาณเอานะครับ แล้วก็จากผาหมีไปป่าไปถ้ำหลวงก็สักประมาณ ตีซะ เกือบ10 กิโลเหมือนกันนะครับ ทั้งเส้นนี้เอาเป็นว่า 30 หรือ 40 กว่ากิโลนิดๆนะครับ
กรวยครับกรวย
ให้ท่องเที่ยวก็ถนนบนสันมีดก็คือบนเขตสันปันน้ำเอาง่ายๆซ้ายพม่าขวาไทยนะครับ
ระวังกรวย
ก็สูงไม่สูงก็ดูป่าสนเอานะครับ โซนที่ 4 นะที่จะอันตรายต่อไปก็คือ จุดที่จะลงบ้านผาหมีลงถ้ำหลวงนะครับก็คือมีจุดที่ เด็กๆกลุ่มนักกีฬายืนถ่ายรูปกันจุดชมวิวบ้านผาหมีนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็จะแคบแล้วก็ถูกลุกล้ำโดยธรรมชาตินะครับ ขอคืนพื้นที่ให้สัญญาณนะครับ ถ้าท่านขึ้นมาจากแม่สายขึ้นมาจากบ้านผาหมีสวนขึ้นมาเนี่ยนะครับ จะชันมากแล้วก็ฝนตกโซนเนี้ย ฝนตกหนาตกตลอดนะครับ เป็นแหล่งที่น้ำลงไปยังถ้ำหลวงนะครับ จะสังเกตว่ามันจะชื้นแฉะตลอด แล้วก็ฝนตกนี้ลื่น เคยเอาขับสองมาก็ฟรีขึ้นเลยนะครับ จะเสียจังหวะเมื่อไหร่คือออกตัวกลางเนิน หรือจะต้องจอดต้องชะลอเนี่ยได้เรื่องนะสำหรับรถขับ2เกียร์ธรรมดาเนี่ยไม่สนุกนะครับ แต่ถ้าขาลงเนี่ย engine brake หรือเกียร์ต่ำช่วยเบรกช่วยฉุดสำหรับเกียร์ธรรมดานี่โอ้ยสวรรค์นะครับ ประมาณนั้นลงมาเรื่อยๆก็จะเจอ จุดถ่ายภาพนะของ เด็กๆ ทั้ง 13 คนที่ยืนถ่ายรูปชมวิว บ้านผาหมีชมวิวแม่สายนะครับ วิวสวยสวยสมัยก่อนนี่ถนนจะอะไรจะแย่กว่านี้นะครับ แต่นี่คือถือว่าดีมากนะครับ เส้นทางนี้ก็ถือว่าโหดถามว่าโหดแค่ไหนก็พอๆกับไป ดอยแม่สลองนะครับ ใกล้เคียงกันเลยนะ แต่ดอยแม่สลองดูจะสูงกว่าเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ โดยเฉพาะจุดที่จะขึ้นพระธาตุศรีนครินทร์ลงมาจุดเพินผ่านจุดชมวิวมา ก็จะเจอสวนคุณปู่ก็เข้าไปแวะได้นะครับ The People เยอะแอดก็เพนก่อนนะครับ ก็ชี้ให้ดูตรงนี้เป็นจุดจอดรถนะครับ แล้วจะเดินลงไปแป๊บเดียวนะครับ แล้วลงมาก็จะเจอเริ่มเห็นจุดชมวิวนะครับ บ้านผาหมีแล้วขวามือที่เห็น เมื่อสักครู่นะครับ ก็จะเป็นถ้ำหลวงนะครับ ซ้ายมือตรงไป 1149 เราขวาตัดผ่านกลางบ้านผาหมีเลย เพราะว่าเราจะไปถ้ำหลวงนะครับนะก็จะวิวเวิ้งว้างถนนแคบมากครับ ประมาณนั้นด้านซ้ายนี่ไม่ใช่ถ้ำหลวงนะครับ ประมาณนี้เนี่ยด้านหน้านี่แหละคือถ้ำหลวงก็เหมือนจะเป็นศีรษะเป็นหัวของ เจ้าแม่นางนอนนะครับ ประมาณนั้นเป็นส่วนหัวส่วนอกนะต้องมองไกลๆแล้วจะเห็นแล้วก็จะลงไปเรื่อยๆแล้วครับ ทางจะแคบเป็นถนนแบ่งปันนะครับ มีเส้นจราจรไว้แค่เท่านั้นนะ มันน่าจะแคบกว่า 4 เมตรด้วยบางจุดนะครับ แทบกระสวนกันไม่ได้นะ ต้องหลบต้องถอยให้กันแบ่งปันกันครับคันหน้าเขาก็จอดชะลอรถสวนอยู่นะครับ แล้วก็ค่อยๆไต่ลงไปตามกันไปเรื่อยๆ ตามกันไปเรื่อยๆครับ จุดนี้จะทรมานหน่อยเป็นจุดที่ 5 ที่ ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งโดยเฉพาะช่วงเทศกาลนะครับ เพราะว่าถ้าลงต่อเนื่องมาแล้วนะบางทีก็จอดพักก่อนอะไรก่อนก็ดีเหมือนกันเพราะตรงนี้ต้องใช้เบรกค่อนข้างมากถ้ารถที่ไม่มี engine brake นะครับจะ ลงเขาต่อเนื่องประมาณกิโลกว่าๆนะบนผ่านหมู่บ้านเนี่ยก็เอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ยแบบมองดีๆก็จะเป็นหัวนะครับเป็นศีรษะนะของเจ้าแม่นางนอนจริงๆรูปร่างก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆถ้ามองมาจาก ถนนพหลโยธินทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1นะครับลงมาเรื่อยๆครับจนสุดหมู่บ้านแล้ววิ่งผ่านวัดป่าไปนะครับก็จะเจอป้อมตำรวจและเลี้ยวขวาถนนเส้นใหม่เมื่อก่อนก็จะเป็นทางลูกรังนะกึ่งๆออฟโรดเดี๋ยวนี้เป็นลาดยางสวยๆนะครับ ลงมาเรื่อยๆ นะครับหลบซ้ายแลขวาก็จะมีร้านกาแฟกาแฟที่นี่คือกาแฟชั้นเลิศนะครับกาแฟแม่สายคือกาแฟดีมากลงมาเรื่อยๆเจอสักประมาณ2กิโลนะครับจากบ้านผาหมีลงมาเสร็จปุ๊บเลี้ยวขวาถ้าตรงไปก็ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1นะครับ ร้านจันกระผักประมาณนั้นนะเราตรงไปเรื่อยๆประมาณ3กิโลนะก็จะเจอทางเข้า ถ้ำหลวงเข้าไปชมวิวนะครับแต่ฤดูฝนปิดทุกกรณีนะครับก็คงรอฤดูหนาวฤดูแล้งมาถึงตรงนี้ตรงไปก็ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1เช่นเดียวกันนะครับซ้ายก็ออกถนนเมื่อสักครู่11ไม่ใช่1149นะครับเป็นถนนไม่มีชื่อเหมือนกันเราเลี้ยวขวามา ด้านขวาเราคือถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่ยาวเป็น10 กิโลนั่นแหละครับยาวไปจนถึงบ้านผาหมีนู่นแหละนะ ถือว่าสุดยอดสุดยอดตรงไปเรื่อยๆนะครับทีนี้คือป้ายเป้ยทำใหม่นะครับแล้วหลุดจากตรงนั้นประมาณ 2-3 กิโลก็จะเจอ ขุนน้ำนางนอนเลี้ยวขวาเข้าไปประมาณกิโลนึงครับ พาไปให้ดูป้ายนะให้ทุกท่านเห็น ฟึบก็จะรู้ว่าตอนนี้ สระมรกตหรือขุนน้ำนางนอนด้านล่างก็ปิดเมื่อก่อนเขาก็จะมาสูบน้ำจากข้างล่างเนี่ยแหละครับให้น้ำลดจากถ้ำเสร็จแล้วกลับรถออกมานะครับสักประมาณ2-3 กิโลนะครับก็จะมาโผล่ทางถนนพหลโยธินครับขวาก็เข้าแม่จันเชียงรายซ้ายก็ไปแม่สายแอดมินจะพาทุกท่านไปส่งแค่ปากทางเข้าอีกเส้นทางหนึ่งซึ่งเป็นเส้นทางหลักในการเข้า ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับก็คือถนนเมื่อสักครู่ที่เป็นถนนใหม่ๆก็จะวิ่งตีคู่กับถนนพหลโยธินนี่แหละครับประมาณนี้คือเอาง่ายๆว่าอยู่ด้านซ้ายทิศทางไปอำเภอแม่สายไปอีกไม่กี่กิโลเดี๋ยว EP ต่อไปจะพาทุกท่านไปอัปเดตสถานการณ์แม่สายไปดูว่าณตอนนี้หลังจากเหตุการณ์โควิดเนี่ยแม่สายเราเป็นยังไงบ้างซึ่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็ปิดด่านมานานนมนะบางจังหวะบางวันบางช่วงก็ได้ยินเสียงป้งป้างอยู่นะครับด้านซ้ายนั่นแหละครับ ทางเข้าเนาะน่าจะได้เดียครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ